เฮ้ยเจสมึงเป็นไรอะ เฮ้ยเจสเป็นลมกูช่วยไงดีวะ เฮ้ยเพื่อนผมเป็นลมครับ ฮะ กูรู้แล้ว ต้องหาอะไรมาเช็ดตัวเว้ย ผ้าผ้า ผ้าที่มีสัตว์เจ็ด เจ็ดเพื่อน เจ็ด มีของดีจะให้นายวะ นี่เว้ย กูเจอผ้าแล้วเว้ยเพื่อน ไม่ต้องห่วง เพื่อน ผ้ากูเว้ย ยัง ขอบใจมากเพื่อน อีกข้างหนึ่งเว้ย <laughs> ส่วนนี้เว้ยเพื่อน ฝากด้วย <laughs> อีกข้างหนึ่งเว้ย เดี๋ยวกูไปช่วยแป๊บหนึ่ง
สาม
กูได้น้ำมาแล้วเว้ย
เออจะทำอะไรอ่ะ ไอไอเอิร์ธ
อะไรเพื่อนไม่มี
เอิร์ธ
เปล่า
เอิร์ธ
เจ็ดเพื่อน ขาตึง เชื่อกูเว้ย
เออ
เดี๋ยวกูเช็ดขาให้
โอ้เชี่ย
นี่เว้ย มึงจะรู้สึกถึงความเย็น เพราะเมื่อกี้ เราซักผ้ามาจากตรงนู้นเว้ย ไม่ต้องห่วงเว้ยน้ำสะอาด
เออ
เขาว่ากันว่าเว้ยเอาน้ำจากที่ซักผ้ามาถูตัว มันจะเกิดเป็นผดผื่นเว้ย
มึงนี่
กูช่วยมึงอยู
เพื่อนกูจริงๆ
่ กูช่วยมึงอยู่เนี่ยดูถุงเท้ากูก็สะอาดเว้ย
ขอบ ใจมาก
ลองเอามาเช็ดหน้าเว้ย
อืม
ขอบใจมากเพื่อน มึง